มันมันมีสักอัน มันมีสักข้างไหม
มีข้างหนึ่ง
มีข้างเดียว
ใช่
ตัวหายไปไหน
ใส่ตัวนี้
ตัวไหนนี่มันคือตัวไหน
เหมือนกัน
อ๋อตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ พี่ลองดูร่วงอยู่ในรถหรือเปล่า
จะลง
สวัสดีครับวันนี้เซนตู้จะพาน้องๆมาใส่ตัวโช้ค ช่วยลดแรงกระแทกนะครับผมของ Isuzu D-Max นะครับผม ตัวนี้ใช้ประแจตัว ที สี่สิบ นะครับผมเป็น ดาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แฉกนะครับผม ที สี่สิบ นะครับผมแล้วก็ขันตรงนี้ มันจะแน่นหน่อยนะทุกคน ไม่ออก เหมือนกันไหม ไม่เหมือน ไหนเป็นน็อต ทำไมเป็นน็อตอย่างเงี้ย ทำไมมันไม่เป็น paper วะ อันนี้มันเป็น paper นะแล้วมันจะ มันจะอยู่ไหมเนี่ย อ๋อไม่ใช่ เอ้า งานเข้าแล้ว ไม่ใช้น็อตตัวใหม่ ว่าอยู่ แล้วมันจะ มันจะสวยไหมเนี่ย เนี่ย
ผมมันเหรอ
ใช่ใช้น็อตตัวเก่าหรือตัวใหม่
ตัวมันจะยึดตัวไหนพี่
ถ้าตัวใหม่มันจะเข้ากับ paper ไง ถ้าตัวเก่ามันจะไม่เข้ากับ
ตัวไหนตรงตรงนี้เหรอ
ใช่
ใช้ตัวใหม่เลยดีกว่า
ตัวใหม่เลย
พี่มันหาไม่เจออะลองข้างเดียว
ไม่เจอเหรอ
ข้างเดียวน่าจะประคองได้อยู่
ได้ครับผมตรงนี้ ในทางนี้
คนละเกี่ยวกันหรือเปล่า
อย่าบอกนะคนละเกี่ยวสิ
ใส่ไม่ได้นะ คนละเกี่ยวกัน
โอ้
คนละเบอร์เลย
คนละเบอร์อีก
คนละเบอร์
น็อตเดิมมันเป็นยังไงนะ
มันก็ได้อยู่แล้วน็อตเดิมเขา
อ๋อมันจะ กลัวมันจะหลุดตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
นิดเดียวใกล้เคียง
แต่มันก็ได้อยู่แต่ถ้าเป็น paper รับก็จะดีกว่า
แล้วพี่แล้วถ้าแหวนพวกนี้ล่ะคนละอันนี้เหรอ
ก็ให้ใส่แหวนแทน
เราเห็นว่าแหวนล็อก พอแบบประคองประคอง
มันไม่กัน เห็นแล้วแหวนก็ให้ใส่ตรงนี้ แหวนก็น่าจะให้เรามาใส่ตรงนี้
อ๋อ
ก็จะผ่อน
ไอตัวริมนู้นใช่ไหม
ใช่
ก็เอาแหวนอีกชุดหนึ่งอ่ะ อ๋อแหวนมันมาแค่อันเดียว อันละตัว
ใช่ แต่
<laughs> มีให้มาแค่อันละตัว
ไอ้ ตัวนี้ไม่มีขาตรงนี้
เออมันหายไปไหนไม่รู้
ใส่ได้ข้างเดียว โอเค เดี๋ยวให้คุณพี่หาเจอแล้วค่อยมาใส่ก็ได้
ไม่ใส่ถุงไว้ดิ
อะไรนะครับ
ไม่ใส่ถุงไว้ถุงใหญ่ๆ
มันผมก็
ร่วง
หยิบไปหยิบมาอยู่ผมว่าจะทำเองอะแหละ มันไม่มีไอตัวเนี่ยประแจดอกจันตัวนี้แหละ
ใส่ใส่ข้าว ทีนี้อันนี้เบอร์สิบเจ็ดหรือสิบเก้า เจ็ดไม่เอามา พี่งง
ไปดูนู่นดิ
ไม่ใช่หมายถึงว่า เราจะใส่ตรงนี้ดีไหมเดี๋ยวมาลองดูกันนะ ใส่เนี้ย
เออเขาใส่ตรงนั้นแหละ
จะให้เราใส่แหวนตรงนี้หรือว่าไง
ไม่มีแหวนมีแค่ตัวล็อกตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย
ก็นี่ไง
แต่เขาแถมมาให้เราเปลือกไง
แต่ว่าถ้าเราอยากให้มันอยู่ดีไง ตรงนี้เนี่ย สมมติเราใส่ นี่มันก็จะกันได้
ใส่ไม่ได้คันดำไม่ได้ใส่นะ
ใส่ไม่ได้ หรือใส่
แต่มันจะห่างนิดนึง เขาใส่ไม่ได้เขาก็ใส่แค่ตัวล็อกเอง แหวนอะ
ไม่เห็นมีรูมาให้เลยเพราะรูใส่ด้านล่าง ไม่รู้ใส่ด้านล่าง
ล็อกของมันเอง ใส่ผิดท่าไป มัวแล้วเอาตัวนั้นลงดิ ตัวช่วงนี้ลงดิ
ใช่เหรอ
นั่นแหละถูกแล้ว
มันก็อย่าดิไม่ดู
เอาไอ้ตัวนี้ล็อก
ไปดูของคันดำนี่ก็ใส่ไง
นี่เนี่ย ดูแล้ว ไม่มีแหวนอะไรลองสักตัวเลย
ของเขา ราคาไม่แพงไงอันนี้ราคาแพงมันต้องมีแหวน
เอาก็ไม่รู้เขาใส่ไม่ได้นั่นแหละมีเหมือนกันเลยเนี่ยใส่นี่แหละ ใส่แหวนมามันก็ไม่ได้
มาชนนี่ นี้ แหวนเราต้องใส่ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มัน ไหนอะ
มันกิบล็อกมันนะ
อ่านี่นี่นี่ เราต้องใส่นี่ตึ๊บแล้วก็ใส่สลักยึด
แต่คันนู้นเขาไม่ใส่
เออมันไม่มีเขาก็ไม่ใส่ อ่ะเดี๋ยวเราเก็บก่อน เก็บก่อนที่เราไม่ได้ใช้ สปริงเราจะใช้อยู่
สปริงยืดกับอะไรอ่ะ
แหวน แบบนี้ ไม่รู้ อู้ไม่
ต้องดึงโชคลง ต้องดึงลงอีก
อะไรกันเนี่ย
เนี่ย โชคไม่เด้ง
มันจะต้องดึงมันไม่ได้มีไว้ดึง
ทำมานะ มีโชคเล็กโชคน้อยด้วย นั่นแหละได้ พอรูมันได้เสียบล็อกได้ไหม
ไม่ เราไม่เสียบหรอก คิดไปนู่นอีกแล้วนะ มันเข้าหมดไม่ได้นะ
เข้าไม่ได้เขาไม่ใส่แหวนไงเขาบอกว่าไม่ใส่แหวนมันเข้าไม่ได้ ไปดูดิเขาไม่ใส่แหวนเลยใส่ไปมันก็เข้าไม่ได้เหมือนกันนะ
มันก็จะเข้ามาทำไมเนาะ
ได้ไหม ได้แต่แน่นนะไม่เห็นเลยเขาไม่ใส่อ่ะ ล็อกไม่ได้ เขาเอาแหวนออก
ใส่อย่างด้านล่างนี้
มันก็มีมาหมดแหละแต่เขาไม่ใส่มันใส่ตัวกิ๊บนี่ไม่ได้
นี่ไง
มันใส่ขึ้นอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าเขาเขาใส่ลง
มันยากเกินไปไง แน่นแน่น liner
อ๋อเขายื่นไว้ปล่อยตัวนี้หลุดเหรอนะ
เอาแน่น แน่น liner เลย
อะไรให้โชค
หื
ให้โชคช่วยยึดยึดเหรอ
เออ เดี๋ยวคันนี้แน่นไอ้แล้วสปริงนี้เราใช้ได้ไหม มันไม่สปริง
ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนก็ไม่เห็นเขาเกี่ยวนะ
จะไปเกี่ยวตรงไหน เดี๋ยว เวลาปิดนะมันจะดันตรงนี้เพราะว่า liner เขามันมัน มันยืดออกมาเยอะ liner มัน เปิด เวลาเปิดนะ
โอ้ใช้ได้
ไอ้ข้างนี้ไม่มี ข้างนี้ไม่มีขา ไม่มีอะไร